เอามิมเอามิม
เอายังไอ้เฮ็ดยังไม่สิ
เอามิมเอามิม
ครับเอามิมครับพี่น้อง ไอ้หำหน่อยเขาสิขึ้น
กินของหวานกินของหวาน
กินกินของหวานบ่ เอาครับพี่น้อง ไอ้หำหน่อยเขากำลังปีนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่ามิมนี่อยู่สูงแห้งพี่น้อง ทั้งปลายไม้คุณ
เอา ลุก เตรียมยาสูบใช่หรอ
นี่ก็พันเดือนเฮา
เอา เนี่ยนะหามิมหามิม
นี่ก็พันเดือนเฮาว่ามิมครับพี่น้องเอ้ย
วัดตกมานี่เรียบร้อยเลย จังไหนบ่ถึงกินแท้
<laughs>
มีไหมบนเป็นคน
ใส่ละยาสูบอ่ะ
ฮะ อะไรนี่ มีคนบ่สูบยา
มีแต่คนมาสูบยาได้อพี่น้อง
จะขอไปต้องมันเด้อ ต้องมันจะแรงลงมาทัน ไปเคยพอเลยมันแรง
อยู่สูงแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สูงงานคักเลย ไอ้แฮมหน่อยเฮาเนี่ยผ่านเฮากำลังสิขึ้นครับต้นไม้ครับ โอ้ยไม่ใช่สีเฮา
โอ้ยปวดงาเจอโดยไปกระโดดผู้เดียวนี่เลยยังงาเขา มันจะได้วะ ตัวนี้งาตายอยู่ด้วยหาเลย
ใช่
นี่ ไปบ่หอด
ครับพี่น้องกำลังเตรียมอุปกรณ์เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าไงอยู่ฟังนั่นไง
กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับผมพันเดือน ไอ้หำน้อยเฮาโอ้ยพี่น้อง
เตรียมก่อนเตรียมก่อน
อยู่เทิงครับเทิงไปไม้พี่น้องต้นไม้
เฮ็ดแล้วเดี๋ยว
โอ้นะครับยกมือทักทายพี่น้องเฮาเซ่
เฮ็ดแล้วเดี๋ยวที่เอามิมต่อ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคือต้นไม้ยังฮ้อนต้องใส่หมวกอ่ะ
เอามิมแล้วเดี๋ยวที่เอาผักข้าวต่อ
ครับพี่น้อง นี่เฮาสิลมควันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บ่ได้จุดแม่มัน
แม่นบ่เนาะ
ลมควันลมควันเอา
คนเอาลมคนเอา
ลมควันเอาเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้ ทำลายแม่มันเด้อพี่น้องเด้อ
ลุกบ่ล่ะ ลุกบ่ลุกบ่
ลุกลุกอยู่กำลังลุกกำลังลุก เอาไปเลย
โอ้ยโอ้ยมันต่ำโพด
เล่นของสูงพี่น้องเล่นของสูง
มันต่ำโพดมันต่ำโพดสูง ไอ้ ไม่สิฮะ อ่ะ เดี๋ยวไป ให้ให้มันลุกดีๆก่อนก็ได้พี่สิ เอาแต่คนซื้ออย่าไปให้ถึงแม่มัน ให้มันลุกดีๆก่อนเออจังสั้นพอพอพอ พอต้องให้มัน
อยู่สูงแห้งพี่น้อง
เอาไปอีกเออเออ
พันเดือนเฮากองเคียอยู่กลาง
นั่นละนั่นละเฮ็ดพอมันยันยันเท่าซื้อน่ะ
ปาด
เจ้าเน็กไว้โลดเออเจ้าเน็กไว้มันเป็นคน
ไอ้ทำน้อยครับพี่น้อง เคลียร์พื้นที่พี่น้อง
เออนั่นแหละนะหัวหัวนวลนวลจังซั่นล่ะดีละดีละแค่บอกให้มันลงมาตามไม้เสาซื้อนะเออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ด้วยลงมาให้ได้
เพราะมันนี่มันเอามายากเราไปซีแค่แค่บอกให้มันลงมาน้ำไม้เสาซื้อ
พอมันลงมา
เอาอย่าว่าเด้อมันก็เออ
เห็นไหมพี่น้อง อยู่สูงแห้งพี่น้อง
บ่ต้องขึ้นสูงหลายเอาแต่คนเด้อ
โอ้ยพี่น้องอยู่สูงแห้ง
หมูนี่มันเอามายากแต่มันเป็นคนแล้วมันบ่ลงหรอก เออ
เอาควันลมลมไอ้ลมควันเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่ได้บ่ได้ฆ่าแม่มัน
บ่ได้เผาบ่ได้เผา
บ่ได้เผา ลมควันเอา นี่ครับ พญสีเฮา ขึ้นต้นไม้ยังใส่หมวกเลยพี่น้อง
รอดรอด เอา ลมพัดพัดพัดนี้เนี่ย
อันไหนได้จังสั้นเราไปซื้อไอ้ลงมาปนเลย
ฮะ
ลงมาเอาไอ้เรือ ขอของาได้เอาของาไหมบ่ให้มันล้น เอาของาไหม สอดสอดไหม ใหญ่มันถึก ไอ้นั่นมัน
โอ้ยมัน
โอ้ยไม่
บ่มีอันนี้วะห้างไม่นี่วะ
ผม ผมจะไม่ว่ะ แต่มันมีน้ำหวานอยู่นี่
มาแล้วพี่น้อง อาพี่น้องอย่างเท่เลยพี่สีเฮา
พอว่าโอ้
เอ้ยครับพึ่ม
เออใครอยู่
อุ้ย
มอง
ลงมายังไม่เลยพี่น้อง
สั้นไปอันนั้นละเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวสั้นไปละหาแต่มองลง
โอ้ยมีน้ำเต็มอยู่พันเดือน
น้ำไหลน้ำไหล
น้ำไหลน้ำไหล
แต่บ่มีลูก
ถึงของสูงพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้โชว์กัน
อ่ามาตัดมาตัดโชว์ให้พี่น้องมาเบิ่ง
ว่ามีหัวลูก
เอาโชว์เบิ่งพันเดือน
ของแท้ของแท้เลย
โอ้ย หัวน้ำหัวน้ำโอ้ยพี่น้องมึงมึงมึง
โอ้ยมีแต่น้ำหวานเลย
เอ้ยพี่น้อง
พี่พี่พี่
ปาดถั่ว
น้ำหวานหน่อยต่อยเลย
อันไฟต่อยเลยเนาะ
ไอ้ใหญ่ตัวถือน้ำถือน้ำโอ้บอก ใหญ่อย่าให้มันตกนะหักเลยหักเลย
นี่ครับผม เออพี่น้องมึง
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ไอ้หำหน่อยเฮาพี่น้องคุณ ในพานเฮาปาดถั่วกำลังลงมาพี่น้อง
ฮะ
บ่ฮับคนบ่
<laughs> โอ้ นี่พี่น้องเอ้ยนี่
แล้วบ่หักแล้วคน
ได้แนวกินแล้วบ่ห่วงคนเลยว่ะ
เออ ไอ้สีว่าได้ได้มีมันแล้วบ่ห่วงเลยว่าซั่น มาพี่น้องอ้าวพันเดือนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าน้ำหวานไหม
นี่พี่น้อง โอ้น้ำไม้คักเนาะ
น้ำหวานคักนี่
เออไป
เต็มเลย
เต็มเลยพี่น้อง
ต้นไหนตำผมตำเลย
ไม่ต้องซื้ออะไรใช่ไหมจะได้ไม่ต้อง
เรามีซื้อมาแล้วเนี่ย อืม
ไม่ให้ไม่ต้องออก นั่งเจ็บคอนั่งแต่งหน้านั่งดูนั่นดูนี่อำนวยกระดาษ
นี่ครับผม เอาเจ้าขึ้นไปไงสีเจ้าเป็นเป็นนายพรานเท่านี่
ฝีมือครับ
ฝีมือเนาะ
มื้อนี้กินของสูง
เจ้ยพี่น้องของหวานของหวานของหวาน
ของหวาน จะเอาเอาของหวานมากินกับตำบักหุ่งครับ
ครับผมเอาฮะ
เคยกินบ่พี่น้อง
จัดไปจัดไป
มาเนี่ย บักหุ่งก็ซับไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยสิกินกับตำบักหุ่งเคยกินบ่
กิน กินกินตำบักหุ่ง
ง่ายเขาบอกเออกินของหวาน
อืม
กับของเผ็ด ต้องคู่กัน แซ่บคือเก่า บ่ได้ขาแม่มันเด้อครับแม่มันยังอยู่
แม่มันยังอยู่คือเก่าเนาะ
เอาไม่ยากหรอกขอให้มันมีคนไล่มันจะหน่อยก่อน เอาไง รีบมาเอาไง เฮ็ดนี่เนาะ
เออบ่จังหวะมันบ่ได้เห็นโดน
อืม
อืม
เสียดายมัน
มันไหนลูก
ถ้าสัตว์มันสิได้ใหญ่กว่านี้
ลูกลูกมันบ่ทันหลาย
อืม
แต่บานน้ำหวานหลายโพดวะ
หมอมันกำลังเอานี่เด้มันเอาไว้เลี้ยงลูกเนาะ
น้ำมันเต็มเลย
อืม
เอาไว้เลี้ยงลูกเด้
โอ้ยพี่น้อง
เบิ่งนี่แม่ ดำคือหรือเลยไหม
มันเอาไว้เลี้ยงลูกแล้วพอมันแต่เรื่องมันนี่มันตกเป็นจังซี่
อืม เฮ็ดจะได้เห็นแล้วเนาะ
มันเอามาแล้วบ่
ที่บ่
เห็นแล้วก็เอาตัว
ที่บ่กินก็เสียดาย
เออ
เดี๋ยวเอาซ้อนก่อนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ห่างอีก
โอ้หลายคักหลายคัก
เออ
เต็มล่ำไปเลยวะ
เต็มล่ำพี่น้องเอ้ย
เขาบอกไอ้ผู้หญิงแก้ผ้าแล้วจะเอาไว้เฮ็ดอีหยังเขาว่า
แมน พอแล้วก็เอาตัว
ง่าย
พอแล้วเขาต้องเอาเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันยังยังอยู่คือเขาเด้อพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ตายเพราะตัวดอก
ไปตายพ่อโตแม่มัน
นี่แม่น้ำหวานนี่เห็นบ่
เอ้ยพี่น้องเอาเอา
หลายคน
นี่ แม่นหมดนี่นี่
เอ้ยพี่น้อง
พูดน่ะ
ผสมอันนี้ให้เนี่ยนะป่ะ
อืม หึ
ผสมไอ้
จวด
เบิ่งน้ำหวานไหมพูดน่ะ
แอลกอฮอล์ให้เนี่ย
หึ
อ่าเอา
จะบีบน้ำใส่ให้เนี่ยหย่อยใส่เนี่ย
นี่ลูกมัน
เอา
ลูกลูกเป็นบ่ทันหลาย
เอาซีมซีมซีมบาตัวนี้
บีบบีบ
เอาแล้วก็ต้องซีม
บีบบีบบีบน้ำให้ใส่ให้เนี่ย
อืม
เอาใส่ใส่เหล้าขาวบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
เป็นไงพันเดือน หวาน
หวานคักหวานคัก
โอ้ยพี่น้อง
บุย
อี
กักขังฉันเถิดกักขังหัวใจ
อีน้อง
นี่แหละแก่โควิด
แกแกก็วิทย์พี่น้อง
เบิ่งน้ำหวานเนี่ย
เอ้ย ครับผม
ไอ้ที่ผมกินเนี่ย
เอาซีมซีมเอาเก่งหมดซีมบ่
ความดันขึ้น
อ่าเออพี่น้องเขามากินจำเนี่ยพันเดือน
มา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  หากินยากเด้อ
หากินยังไงครับเด็ดของสูงครับวันนี้ครับ
ควรจะจิพ่อ
มิมอยู่ทั้งหัวเขาแท้ๆพี่น้องแต่ว่าเขา เนี่ยบ่เห็น
นี่ขวดน้ำใคร
บ่เห็นมิมพี่น้องเขาไม่เห็นมิมมื้อนี้ นี่ครับผม
มีไหมมีแต่หวาน
เอ้ยคือคักแก คัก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 
น้ำดูได้ไปสีนี่
คักของเขาอีหลี
ต้นดู เพราะต้นดูมันสีดำ
มันหัวเชื่อหัวเชื่อ หัวเชื่อมันคักๆเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
ดอกดูอ่ะ
เป็นบ่พันเดือน
อืมอืม
อ้าตัว
เนี่ย แม่นหมดเลย
หัวเชื่อมันคักๆเลยพี่น้อง หัวเชื่อน้ำหวาน
อืม
ยกโบดยกโบดเนี่ยพันเดือนยกโบดเนี่ยนี่ครับผม
ของแท้ของแท้ของแท้
นี่ครับผม
อ่ะ เอาขนมปังมาใส่เลย
เอาจัดไปจัดไป
ของแท้เลย
ครับผม นี่พี่น้อง มิมพี่น้องมิม ครับผมคลิปนี้คือเก่าพี่น้อง ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เป็นแรงใจให้มันเลยพี่น้องเด้อ ครับผมอยู่นี่แหละอยู่สวนนี่พี่น้องวันหยุด บ่ได้ไปใส่ ไปใส่มาใส่กันลำบากพี่น้อง โรคโควิดลำบาก ระบาดหลาย ต้องระวังตัวเจ้าของคือเก่า ไปใส่กันมาใส่มุ้งใส่แม็กพี่น้อง ป้องกันป้องกันตัวเจ้าของดีที่สุด คลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพราะเป็นแรงใจ ให้น้ำแม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม โอ้ยทำหน่อยครับ กำลัง คอมเมนต์อยู่พี่น้อง